80% นะครับของคนลดความอ้วนที่ประสบผลสำเร็จนะครับเขาทำแบบนี้กันนะครับกดหัวใจติดตามไว้จะได้ไม่พลาดสาระสุขภาพดีและเพื่อนท่านใดต้องการลดน้ำหนักลดพุงพิมพ์น้ำหนักส่วนสูงอายุเข้ามาในคอมเมนต์ไว้นะครับ กว่า 80% ทีเดียวนะครับที่คนประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักแล้วไม่กลับมาโยโย่อีกเลยนะครับคือการปรับเปลี่ยนนิสัยนะครับการกินได้สำเร็จนั่นเองนะครับเรียกว่าฝึกจนกลายเป็นนิสัยของคนผอมอยู่ในตัวนะครับมีอะไรบ้างนะครับอันที่1เลยนะครับดื่มน้ำเปล่าจิบน้ำเปล่าเนี่ยทั้งวันเลยนะครับผู้หญิง3ลิตรผู้ชายเนี่ยให้ได้มากกว่า3ลิตรขึ้นไปดีมากเลย อันที่2นะครับรู้จักเลือกอาหารทั้งคุณภาพและปริมาณนะครับและคนเหล่านี้กินช้าๆเคี้ยวช้าๆนะครับคุณภาพนะครับคือมองจานอาหารเนี่ยให้มีสารอาหารให้ครบ5หมู่นะครับปริมาณคือกิน 78 ถึง 80% ของที่เคยกินนะครับของกระเพาะไม่กินจุบกินจิบระหว่างมื้อนะแล้วอาหารว่างนะครับข้อ3นะครับอาหารว่างในการกินจิบเนี่ยนะครับต้องมีประโยชน์ ส่วนข้อที่4นะครับพยายามนะครับทำอาหารทานเองที่บ้านให้มากมื้อที่สุดนะส่วนข้อที่5นะครับเดินเยอะขึ้นนะครับวันหนึ่งเนี่ยให้ได้เพิ่มมากกว่าปกติเนี่ย 5,000 ถึง 8,900 ขึ้นไปนะครับ อันที่6นะครับคือทานผักให้เยอะขึ้นในแต่ละมื้อนะครับมีแทรกเข้าไปทุกมื้อเลย ส่วนข้อท้ายสุดข้อ8นะครับสำคัญเลยนะครับคือการนอนหลับพักผ่อนนะให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวันนะครับถ้าคุณนะครับสามารถปรับนิสัยนะครับ7นิสัย7พฤติกรรมตัวนี้นะครับได้อยู่กับตัวตลอดไปตัวนี้นะครับคุณก็สามารถนะครับที่หลังจากลดน้ำหนักแล้วลดความอ้วนแล้วนะครับไม่มีโอกาสกลับไปโยโย่อีกเลยนะครับผมมีเมนูกินตามง่ายๆนะครับช่วยลด 5-10 โลได้เลยนะครับเพื่อนใดที่สนใจเนี่ยพิมพ์สนใจเข้ามาในคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ